สวัสดีและก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นหาปลาเนาะ ได้หลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นใส่มองใส่ตาข่ายเนาะ เห็นเพิ่นหิ้วขึ้นมาหลายอยู่เด้พี่น้อง ช่วงนี้ก็ฤดูฝนเนาะ ปลาก็หลายแน่นะพี่น้อง นี่พี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นกำลังปลดปลาเลยเนาะ แสดงว่าหมานอยู่เด้พี่น้องเอ้ย แล้วก็มาชมบรรยากาศทุ่งนาเนาะ ติดริมคลองแหละพี่น้อง บรรยากาศสวยงามเลยพี่น้อง บังเอิญเนี่ย บ่าววิมาก็พ้อเพิ่นหาปลาพอดีเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง พี่น้อง ได้หลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย นู่นครับ โอ้ ได้เยอะเลยครับ โอ้ นั่นน่ะ มันหมานเลย โอ้ ได้หลายเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นหาปลายามแลงเนาะ บ่าววิเองก็มาพ้อเพิ่นหาปลาอยู่แถวคลองพอดีนะพี่น้อง ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องพอดีนะ เพิ่นหาปลาเนาะ วิถีชีวิตแบบบ้านๆนะพี่น้อง หากินยามมื้อแลงจั่งซี้แหละพี่น้อง ชีวิตคนเฮาทำงานกะหาเช้ากินค่ำจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ แบบตามคลองสิปลาก็หลายหลายนะพี่น้อง ช่วงยามแลงๆจั่งซี้ บ่าววิเองก็เก็บภาพบรรยากาศยามมื้อแลงมาฝากเนาะ เอาภาพบรรยากาศเพิ่นหาปลานี่แหละพี่น้อง แล้วก็มีภาพทุ่งนานำพี่น้อง สวยงามทีเดียว สำหรับคลิปนี้บ่าววิขอลาไปก่อนเนาะ เอาภาพบรรยากาศทุ่งนามาฝากเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วก็ภาพบรรยากาศเพิ่นหาปลายามมื้อแลงเนาะ ขอลาไปก่อน สบายดี